เพื่อนๆเชื่อไหมว่าสปริงสตาร์ทของ Honda Wave 110i ขาด มีผลทำให้เครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมนะครับอ่ะนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมเคยเจอที่ผมเคยได้แก้ไขปัญหามานะครับนั่นก็คืออาการสปริงสตาร์ทขาดแล้วทำให้นะครับ รถมันเร่งไม่ขึ้นนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกันตรงไหนช่างมันคนละส่วนนี่หว่า เอาละนะครับในช่วงต้นคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูแนวทางนะครับ ในการที่เราจะทำการเปลี่ยนสปริงสตาร์ทกันก่อนเลยนะครับ แต่นะครับหลังจากที่เราดูตรงนี้ผ่านไปนะครับ ช่วงท้ายคลิปก็จะเป็นนะครับ เหตุผลเหตุการณ์นะครับที่จะทำให้นะครับรถเร่งไม่ขึ้นเพราะสปริงสตาร์ทนะครับนะครับในเมื่อเราพูดถึงสปริงสตาร์ทนะครับ การเปลี่ยนสปริงสตาร์ทของ Honda Wave 110i เวอร์ชั่นเก่านะครับ เราจะต้องทำการผ่าเครื่องยนต์ออกมานะครับ โดยในเทคนิคการผ่าเครื่องยนต์นั้นนะครับ จะผ่าครึ่งซี่ครึ่งเดียวก็คือผ่านะครับ เฉพาะฝั่งจานไฟเท่านั้นฝั่งคลัตช์เราจะไม่ไปยุ่งนะแต่นะครับในการที่เราจะผ่านั้นให้ระวังเนี่ยแหวน2ตัวนะครับที่อยู่บนราว คลัตช์กับราวสเตอร์ตรงนี้นะครับ จะมีแหวนอยู่2ตัวส่วนมากมันมักจะติดกันนะครับออกมา ติดกันออกมากับฝาแคร้งตัวบนนะครับ เวลาที่เราถอด ทีนี้พอมันติดกันออกมาแล้วนะครับ เวลาที่เราเอาไปล้างเอ่ยนะครับ เอาไปคว่ำหน้าลงเอ่ยนะครับ จะทำให้แหวน2ตัวนั้นหล่นอยู่ที่พื้นโดยที่เราไม่ได้สังเกตนะครับ หรือว่าเราอาจจะพลาดพลั้งเผลอเรอไปนะครับ อันนี้แหละนะครับ เวลาที่เราจะประกอบเครื่องกลับเข้าไปเนี่ยแหวน2ตัวนะครับ มันก็จะหายพอมันหายเราไม่ได้สังเกตเราก็ประกอบเครื่องเข้าไปเลยล่ะทีนี้นะครับ พอประกอบเครื่องเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ดันเหลือบไปมองเห็นแหวน2ตัวตรงนั้นนะครับ2ตัวที่มันหล่นออกมาที่มันติดออกมากับแข้งนะครับ ที่มันหล่นอยู่กับพื้นหรือว่าอาจจะอยู่ในถาดน้ำมันนี่แหละนะครับ เราจะเสียเวลานะครับในการผ่าเครื่องแล้วก็ประกอบแหวนใหม่นะครับ ทุกท่านอันนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ ระวังด้วยก็แล้วกัน อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเคยพลาดก็คือนี่นะครับ สลักไฟเกียร์นะครับ สลักไฟเกียร์กับสปริงตรงนี้มักจะหลุดหายเวลาที่เราเอาลมเป่าเข้าไปหรือว่าเราเอียงเครื่องยนต์นะครับ ที่จะทำการล้างชุดเกียร์นั่นแหละนะครับมันมักจะหลุดหล่นหายนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นตัวบอกตำแหน่งไฟเกียร์นะครับ ระวังหลุดหล่นหายด้วยก็แล้วกันนะครับ ทุกท่านถ้าหากว่าใครจะทำการผ่าเครื่องออกมานะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนสปริงสตาร์ทนะครับ แล้วก็กลไกล็อกเกียร์4เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ อยู่มุมด้านซ้ายเมื่อกี้อยู่ในตำแหน่งนี้เลยนะครับ อยู่ขอบด้านนอกติดกันกับแคร้งนะอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เคยเจอปัญหาในขั้นตอนของการผ่าประกอบเครื่องของ Honda Wave 110i นะครับ ก็คือนะครับแกนขับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าหากว่าเราถอดออกมาแล้วนะครับ mark มันเลื่อน นะครับเฟืองมันเลื่อนนะครับมันจะไม่ตรง mark เดิมนะครับเวลาที่เราประกอบเข้าไปมันจะประกอบไม่เข้าหรือบางทีเราตีทะลุทะลวงตีแรงเกินไปนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องจะแตกกระเด็นออกฝั่งคลัตช์เลยนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะประกอบเนี่ยให้ระวังด้วยนะครับเพราะว่า ฝั่งแข้งคลัตช์ ฝั่งแข้งคลัตช์ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับมันจะเป็นตัวเว้านะครับส่วนแกนขับมันจะเป็นตัวนูนนะครับหรือว่าตัวผู้กับตัวเมียไปสวมกันนั่นแหละถ้าไม่ตรงร่องมันจะประกอบไม่เข้านะครับจะประกบแข้งลงไม่สนิทนะให้ระวังด้วยก็แล้วกันนะครับในขั้นตอนของการประกบเครื่องนะครับเอาละนะครับเราก็พอรู้กันเป็นสังเขปแล้วนะครับว่า รถ Honda Wave 110i เวอร์ชันเก่านะครับจะต้องทำการผ่าเครื่องถ้าสปริงแกนสตาร์ทขาดนะครับสปริงตัวไม่กี่บาทแต่ว่าราคาผ่าเครื่องแพงเอาการเอาเรื่องอยู่นะครับทุกท่านเด้อนะครับเอานะครับทีนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องของนะครับอาการที่ผมได้กล่าวมานั่นก็คืออาการของ สปริงสตาร์ทขาดแล้วทำให้รถมันเร่งไม่ขึ้นนะครับอ้าวทำไมสปริงสตาร์ทขาดถึงเร่งไม่ขึ้นมันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันอะไรยังไงกับชุดมัดไฟนะครับทุกท่านนะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นชุดมัดไฟจานไฟนะครับห้องจานไฟของเวฟ 110i นั่นแหละนะครับโดยจุดที่มือผมชี้อยู่ตอนนี้นะครับณบริเวณนี้นะครับจะเป็นจุดที่สปริงขาสตาร์ทนะครับสปริงคันสตาร์ทของ Honda Wave 110i อยู่นะครับเวลานะครับสปริงขาสตาร์ทสปริงคันสตาร์ทมันขาดมันก็จะเป็นเศษเหล็กนะครับพอเป็นเศษเหล็กแล้วทีนี้การหมุนของเพลาข้อเหวี่ยงการหมุนของชุดเกียร์นะครับด้วยแรงดูดของล้อแม่เหล็กจานไฟด้วยนะครับแรงดูดที่เกิดจากการหมุนของล้อแม่เหล็กจานไฟมันจะดูดเอาเศษเหล็กนะครับจากเศษสปริงสตาร์ทที่มันขาดนี่แหละนะครับมันจะดูดเข้ามาที่ล้อแม่เหล็กจานไฟเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าล้อแม่เหล็กจานไฟมันทำงานคู่กันกับชุดฟินคอยหรือว่าชุดมัดไฟนะครับพอผมพูดถึงตรงนี้เพื่อนๆก็อ๋อแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะครับว่าเศษเหล็กที่ผมว่านั้นนะครับมันจะมาอยู่ที่ห้องจานไฟจริงหรือไม่นะครับมันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไว้ไหมนี่นะครับเห็นไหม นะครับเศษเหล็กนะครับมันวิ่งมาที่ล้อแม่เหล็กจานไฟเนี่ยมันมาติดอยู่ที่ล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับเห็นไหมนะครับนี่ก็คือเศษของสปริงสตาร์ทนะครับสปริงขาสตาร์ทสปริงแกนสตาร์ทนี่แหละนะครับของ Honda Wave 110i นะครับถูกล้อแม่เหล็กจานไฟดูดมาติดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือเศษสปริงที่มันหักออกมานะครับทีนี้นะครับในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานนั้นถ้าหากว่าเศษเหล็กตรงนี้นะครับมันวิ่งมาอยู่ในล้อแม่เหล็กจานไฟ แน่นอนแหละนะครับเศษเหล็กพวกนี้จะไปสร้างความเสียหายให้กับชุดมัดไฟชุดฟินคอยนะครับโดยจะทำให้ชุดมัดไฟฟินคอยของเรานะครับเกิดอาการช็อตนะครับเพราะว่าบางทีเส้นลวดมันถลอกเพราะว่ามันเบียดกันกับเศษเหล็กนะครับหรือว่าบางทีมันเบียดกันเยอะๆนะครับเส้นลวดมันจะขาดนะครับ จากสปริงสตาร์ทตัวหนึ่งไม่กี่บาทไม่กี่สิบบาทนะครับแต่ว่าค่าแรงในการพากับแพงเด้อทีนี้นะครับเมื่อเปลี่ยนสปริงสตาร์ทแล้วนะครับมันก็จะยังคงมีปัญหาเรื่องของนี่แหละไอชุดไอ ฟินคอยที่มันขาดนี่แหละจะตามหลังมานะครับถ้าหากว่าเราไม่รีบทำการเปลี่ยนออกนะครับสำหรับสปริงสตาร์ทนะครับทีนี้ถ้าหากว่าชุดมัดไฟมันช็อตล่ะนะครับมันจะส่งผลไปยังนะครับแผ่นชาร์จนะครับแล้วก็จะลามไปจนถึงกล่อง ECU นะครับในขณะที่รถของเราใช้งานอยู่นะครับถ้าหากว่าไฟไม่ชาร์จแบตหมดรถของเราก็จะมีอาการเร่งไม่ขึ้นวูบดับนะครับมันเกิดขึ้นมาจากมัดไฟนะครับไม่สร้างกระแสไฟชาร์จทีนี้ไฟในแบตเตอรี่หมดมันก็จะเร่งไม่ขึ้นมันก็จะมีอาการวูบดับนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับสปริงสตาร์ทขาด นะครับมันเชื่อมโยงกันอย่างนี้นะครับที่จะทำให้รถของเรามีอาการเร่งไม่ขึ้นและจะทำให้เราเสียตังก้อนใหญ่ด้วยนะครับดังนั้นสปริงสตาร์ทขาดอย่านิ่งนอนใจอย่าคิดว่าไม่เป็นอะไรให้รีบทำการแก้ไขเปลี่ยนถ่ายออกก็แล้วกันนะครับทุกท่านถ้ามัดไฟพังเนี่ยบางทีมันช็อตแล้วไฟมันย้อนไปที่แผ่นชาร์จแผ่นชาร์จเสียแผ่นชาร์จช็อตอ้าวลามไปยังกล่อง ECU อีกอ้าวงานเข้าเลยนะครับมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับในการซ่อมแซมดังนั้นถ้าสปริงสตาร์ทขาดให้รีบทำการเปลี่ยนถ่ายโดยด่วนนะครับเพื่อนๆอย่าคิดว่าเศษเหล็กนิดๆหน่อยๆนะครับจะไม่มีผลนะก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับเมื่อกี้นะครับเศษสปริงสตาร์ทก็หลุดมาอยู่ที่ล้อแม่เหล็กจานไฟเนี่ยนะครับวันนี้ผมหยิบออกแล้วนะนี่หยิบวางลงในถาดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลืมใส่ลืมเอาออกนะครับเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ